That ever stop me.
โปรเจคเตอร์ Epson ครับ นี่คือ Epson E B เก้าเจ็ด H นะครับ
This is sad.
ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA ช่องต่อ Input นำสัญญาณมาให้อย่างครบครัน เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง วี จี เอ หรือว่าคอมพิวเตอร์ สอง ช่องมี Audio In Audio Out มีสัญญาณ อาร์ ซี เอ หรือว่า เอ วี แล้วก็มี Monitor Out มี ยู เอส บี สำหรับเสียบอุปกรณ์การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ช่องเสียบสายแลนครับ นี่คือภาพจาก Epson Projector ครับ Epson E B เก้าเจ็ด H ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับ จะนำไปเสนอนำเสนองาน PowerPoint หรือฉายภาพยนตร์กลางแปลงก็ได้แน่นอนครับ สะดวกสบายครบครัน สีสันแจ่มสว่างครับ